สาธุสาธุสาธุนิมนต์พระชีพขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซ่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุก รับคำนิมนต์ลูก ให้ลูกหลานเกิดมา
ข้าว่าดื้อว่าตื้อมาเพ้อ
สาธุสาธุครับปู่
เฮ้ยโอ้ว่าก็คือว่าเรื่อง
ครับปู่
ว่าไปทุกทางวันเกิดเนาะ
ครับ
นึกว่าปู่ตาปู่คือพระข้าวปู่พุ่มปู่คุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาชื่อ พระยาทุกพระองค์ วันนี้วันที่1 มกราคม 2566ทุกครั้งวันปีใหม่ขอให้ลูกขอให้ร้าน ขอให้ทุกผู้ทุกคน ให้ลูกร้านสุขภาพแข็งแรง ให้อายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยรวยตลอดไปตลอดไปนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
อาหางนึกโชคทุกผู้ทุกคนร่ำรวยแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ปีใหม่ มาหอดเลยปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาเยือน
ครับปู่
ในเมื่อปีใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมือจะถึงใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ให้รับเอาสิ่งดีๆแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ถึงได้บ่รับบ่ดีให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่าทิ้งไปกับปีเก่าเรามาเริ่มต้นใหม่ปีใหม่กันดีกว่านะลูกเนาะ
ครับปู่
ไม่เป็นไรสำหรับสายบุญก็คือทุกๆคน ที่ร่วมเพศร่วมทาง ถึงได้รับถึงได้ดื่มมาคู่แนะนำด้วยใช้งานแห่งองค์ปู่คือพระขาวเพราะปู่ตาร่งมา สามารถดลบันดาลเนรมิตบางถึงบางอย่างก็ได้ดังใจ บางถึงบางอย่างก็ไม่ได้ดังใจเพราะฉะนั้น ลูกร้านจงพิจารณาเรื่องการทำบุญ เรื่องการทำบุญเรื่องการกระทำของเจ้าของนะลูกเด้อ เพราะฉะนั้นคนที่ดีได้ ห่างมือดีได้คือรวยรวยได้ งอนจิตงอนใจงอนการกระทำงอนคำจาคำเบ้า คำเบ้าบ่ดีก็เป็นพิษเป็นภัยต่อเจ้าของ พูดไปแล้วมันเสียแทงหัวใจพูดไปแล้วมันเสียแทงคนอื่น ทำให้คนอื่นไม่สบายใจตัวเราก็เป็นบาปเหมือนกันนะลูกนะ บางเทื่อบางที่อยากให้คนอื่นเข้าใจตัวเองแต่ตัวเองเคยเข้าใจคนอื่นไหม นี่แหละพ่อก็เลยว่า พิจารณาตัวเองซะก่อน เอากระจกมาส่องดู ว่ามันได้มันหูตึงขนาดไหน มองได้มันผู้หายทำได้มองได้มันหัวร่างทำได้ พิจารณาดูทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนไม่ผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน เคยเดินทางผิดใช่ไหมลูก
ครับปู่
ทุกคน บางที่บางที่ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันในเมื่อเขาสำนึกได้ คิดได้สำนึกได้เราก็ควรให้อภัยแต่ไม่ได้ซ้ำซากเข้าใจไหมลูก
ครับ
นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง จะดลบันดาลสามารถเกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำถ้าเราทำไม่ดีสิ่งไม่ดีก็จะเกิดขึ้นกับเรา แต่เฮาเฮ็ดดีสิ่งดีก็จะเกิดขึ้นกับเฮาแล้วลูกเด้อ นั่นแหละมีความคัดถือให้มีความอดทนพอ ทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะ สามารถเนรมิต ให้เป็นคนรวยได้เข้าใจไหมลูก
ครับปู่
บ่มันดูคือมันถึงรวยได้ก็เด้อบ่คือบ่สั่งทั้งน้องชื่อเอาคือกับบ่ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงมือต้องอยู่ที่การกระทำนะลูกนะ เอารับขันลูกหลานสักกัน อันนี้ของใครลูก
ค่ะ
นางนิชานิชาฝ่ายชาวนาขอจากคุ้มทางบุญ ฝากมานำมาคู่แบบพอว่าการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเพิ่งผ้าขางทั้งผู้ขาดกระเฮินใจก็จะขึ้นหลายอยู่ดอกพอว่าค่ะ มันเมื่อหน่อยขอน้ำขาดคอยทะย่อยทะย่อยฝากชักสมบูรณ์ไปอามาเป็นแต่ขอให้นาง นิชา ฝ่ายชาวนามือโชคมือราบมือโชคมือหมายมือสุขภาพแข็งแรงหึงหึงรวยรวยใช้ปีใหม่แล้วลูก พอรับให้ได้
สาธุสาธุ
หึงหึงแล้วก็รวยรวยคอยเปลี่ยนคอยไปแล้วเด้อ บางคืนบางงานก็บ่ได้รังมกรังใจอันนี้เอฟซีผ่านทางช่องอื่นนังแตงโมพารวย
FC แตงโมค่ะ
ถึงไม่คือหน่อยก็มากด้วยน้ำใจเด้อพอเด้อผู้ขายจะขึ้นจะขางเอาท้ายค่อยไปนะลูกเนาะไม่เป็นไรการทำบุญจะไปบีบบังคับใครบางคนเขารวยล้นฟ้าแม้แต่เงินร้อยเดียวบาทเดียวเขาก็ยังไม่เคยทานเลยอันนี้เมื่อคืนรู้สึกมกสึกใจรู้สึกกึกสึกใจบางคนทุกข์ยากปากหมอ แต่กระทั่งมากมือเงินกินมือเงินทานเพื่อพบพุ่มภายหน้า
แต่ว่า
และเพื่อปัจจุบันชาตินะลูกนะ
ต้องไปหา FC จังนะให้เพิ่นเขานั่นเป็น
เขาให้มือโชคมือรับมือโชคมือหมันร่ำรวยหึงหึงนะลูกนะ
นั่งทา
เอาของใครเอ่ยลูก
FC ยิ้มค่ะ
FC ผ่านมาทางช่องยืมแล้วรู้ว่าหลายกูหลายคนหลายคือเขียงเรื่องหน้ามาคู่กับอ่านไปแล้วนะลูกเนาะ
ครับปู่
ให้ลูกร้านหึงหึงรวยรวยทุกชั้นวันปีใหม่ทุกคนพอพบแต่ถึงดึกๆนั่นคือบึกแล้วลูกเด้อหึงหึงแล้วก็รวยรวย
สาธุปู่
รับให้แล้ว อันนี้
ล้อมค่ะปู่
อีนางฉลองบกน้อยขอสะสมข้างวงไปเรื่อยๆให้ทีมงานพร้อมนะอีพ่อเนาะผู้ระลึกกันหน่อยสั่งสะสมบุญไปเรื่อยๆคอยเปลี่ยนคอยไปไม่เป็นไร ซึ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเขาจะไปคืออีหยังมากมายการทำบุญเนาะ ถึงไม่แรกกับเบิกบุญได้เท่านั้นแหละเฮ้งๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ จะเริ่ม
ของยิ้มค่ะปู่
อันนี้ยืมพารวยเฮ็ดเองเนี่ย ยืมไปไหนก็ยืม
ครับปู่
แต่เรื่องข่าวว่าวิววิว วิว ดูกันคือไหม
ครับปู่
ตายแน่ตายแน่ตายแน่ว่าตายหลายว่าทางยืม
ครับ
กับพ่อไม่ร่มหายใจได้กินก้อยน้ำดูด้วยหลังเมื่อวาน
ครับปู่ครับให้อยู่ครับ
เนาะ โอ้ยมึงว่าพอไปน้ำเป็นน้ำยืมคือว่าเอื้อพ่อคือว่าน้ำ
<laughs>
กินกับคักแน่เนาะกินข้าวข้างในว่าให้พ่อกินน้ำเลย ความใช้หัวมันค่ะบ่ มันคือเป็นหายแท้ลูกหลานนี่พ่อก็ว่าก็คือ
ครับปู่
น้ำนางว่าให้พ่อไปน้ำแต่ว่าเขาก็หาให้กิน ได้ไปเสียงกินได้ผมว่า
ปู่ที่ปู่ไปขวบ
โอ้กับพ่อนั่นแหละไปเสียงกินข้าวอะไรถ้าให้นั่งเขาก็บ่ได้จักบาท
ครับปู่
ปึกร้ายเนาะ
ครับ
ข้าพ่อบ่บอกกับพ่อหูจักหรอกอีพ่อว่าค่ะ ยืมขอให้ยืมมือแต่โชคแต่ราบแต่โชคแต่มาใช้ปีใหม่แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ห่างมืออยู่ได้ให้กระเริ่มกระเริ่มทำมาค่ะขึ้นให้คือหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้ ให้คือหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวยคือเจ้าหวยกับพ่อแห้งอะไรเริ่ม
ครับสาธุสาธุครับ
ว่าต้องไปขายดอกบักม่วงเน่าคือเก่านั่นล่ะ
ครับปู่
ว่าสิไปเปลี่ยนอาชีพคือพอทำข้าวเปลี่ยนแห้งหนักหนาแล้วเด้อ
ครับปู่
บ่คือดอกไปขายบักข้อก็บ่เป็นท่าดอกบักข้อก็บ่มือเนาะ
ครับปู่
ขายบักขามบักขามก็แห้งแล้งพอไปบ่รอดดอกว่าค่ะ ก็คือจะมาเผาหอให้อีพ่อคือเก่าน่ะ ตามกรรมตามเบิ่งเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
โชคมานำด้วยเอาพอรับมาแล้วเอาของใครอีกลูก
แตงโมค่ะ
ของอื่นนางแตงโมมาหยาเขียวงงมาอยู่แล้วแปดชิบหนึ่ง ว่ามาแปดคือพอร้อยแปดด้วย เอาว่ามาแปดคือกัน คือมันคือมือแปดคือเลย
84ติปู่
แปดคือกับเก้าเกต
84กับ97
แปดคือเก้าเกตก็คือเอกกระดื่ม
ครับปู่
เนาะ นางรักออกดาวชูถือหน้าขอสะสมทางบุญเพื่อขับครอบครัว อีนางแตงโมนั่นแหละอีนางรักอ่องดาว ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมายสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมามันบ่ไหลมาจะคือมันจะมันไหลหนีพอคือกันไหลมา เมื่อไหร่มันไหลมาได้ว่าก็เอาทำให้คิดเกตคิดเกตทำไม
17ติปู่
ขั้นกับใจก็เอาคิดเกตนั่นนะมันมึงมันเป็นนั่นนะ
จ้ะของลูกหลานเฮ็ดบุญ สาธุ ตาย
อันนี้อีนางสันทนาสาลีโทคืออีนางหนักน้อยนั่นละ หอยน้ำข้าขอทางช้างสมบูรณ์500 บาทอุทิศเครื่องบุญเครื่องกุศลไปให้นายองค์อาจดอกเกียรติยศ ขอให้เครื่องบุญเครื่องกุศลที่อีนางนางน้อยช่างสะสมบุญมาอุทิศให้กับนายองค์อาจมือนาบุญยักษ์กำมนาด้วยเดชบุญของอีกนางนักน้อยสะสมทางบุญไปขอให้นายองค์อาจดอกเกียรติยศได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้เถิดสาธุทำไม
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
มารับเอาเรื่องนายรอ นายรอเกียรติยศนายองค์อาจ ลำบากกเอาบ่เคยสั่งบุญมันก็เป็นกันข้างละ คนเฮาต้องสั่งบุญนะ
อืม
บุญกุศลบ่เคยสั่งมันก็บ่ได้ละ ก็ถือรอแต่ผู้อื่นอุทิศไปให้เพราะว่าเขาถืออุทิศไปให้ก็คือได้คืนเป็นนั่นคือแล้วคือปึ้งร่าง หันเฮาเคยสั่งสะสมบุญไปเฮาก็ไปกินบุญเฮาเข้าใจบ่ อันนี้ก็ต้องรอเขาบ่เฮ็ดให้ก็บ่ได้กินเพราะว่าเราไม่เคยสะสมทางบุญเข้าใจไหมนายองค์อาจรอเกียรติยศ เอาไปรับเอา มันเป็นจังขันได้หรือ
ครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ปู
หมดแล้วค่ะ
มันเป็นแค่อย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ขึ้นการกระทำของเราใช่ไหม
สาธุ
มันก็คือการกระทำเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง
ก็มันเป็นแบบนี้นะ
คอยสั่งสะสมบุญไปเพื่อปกคุ้มภายในก็คือว่าแต่เรามันแล้วมันบ่แล้วแล้ว
ครับปู
เป็นกรรมเป็นเวรก็มือทะเลไฟ ทะเลไฟเดือดบุ๊ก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 ตรงไม่ต้นเดียวกับว่ามือเข้าใจว่าคำว่าทะเลไฟ คือหม้อนรก หม้อนรกอเวคือตกคุ้มอเวคือขาพอตีแม่ ลูกบ่เชื่อฟังพอมือคือกะเกขมองนรกเด้อเด้อผู้ใดบ่เคยสั่งความดีสั่งแต่ความเดือดร้อนให้บ้านให้เมือง กะห้องกะห้องตายไปก็คือเผาเกลือข้างน่ะนี้บ่วิกบ่มุมแล้วเรื่อง
ครับปู
ต้นไม้ต้นเดียวกับบ่มือโอกาสคือได้มา แก้ตัวใหม่ ในเมื่อเฮาได้เกิดเป็นมนุษย์พุทธแท้จากประเถิดนะลูกนะ เพิ่นให้แขนขาหูตามาครบ ให้เฮามาสร้างความดีว่าให้เฮามาเกิดมานอนเบิ่งอย่างเดียวได้ เกิดมาสร้างความดีอันใดดีเฮาก็จังคือเฮาคือเฮาสร้างสะสมบุญเราก็ได้แก่ตัวเองบ่ได้แก่ผู้อื่นนะลูกเด้อเฮาคือเฮาได้ ผู้บ่คือก็บ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้อยู่ที่ตัวเราเองเฮาคือเฮาสร้างเพื่อปกคุ้มภายในเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาใหม่ก็ได้เสวยสุขนะ สำหรับคนเคยสร้างความดีสำหรับคนเคยสร้างบุญสร้างกุศลเห็นบ่ลืม
ครับ
บุญบารมีคนเป็นหยังคือบ่ทอกัน แม่ครู่เป็นหยังคือเฮ็ดได้เป็นหยังกูอยากคือแม่ครู่กูคือเฮ็ดบ่ได้ เขาสะสมสร้างบุญมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติอันยาวนานด้วยยืมว่ามันว่าทดจะสร้างได้หรือนะ
ครับปู
สร้างมาจะหลายภพภูมิคุณนะ
ครับ
ชั่วถึงมาถึงจุดจุดหนึ่งไม่ใช่เรื่องธรรมดานะลูกนะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต้องฝ่าฟันร้ายถึงร้ายอย่างคือปู่ตาและปู่คือพระขาว วัดใจเบิ่ง วัดถึงจิตวัดถึงใจความระโมบโลภมากความเห็นแก่ตัวเรามีมากแค่ไหน สำหรับมนุษย์ทุกคนมีความเห็นแก่ตัวทุกคน มีความอยากทุกคนมีความระโมบโลภมากทุกคนเพียงแต่ จะระโมบมากหรือระโมบน้อยแค่นั้นเข้าใจไหมเนอะ
ครับ
แล้วก็หูจักแยกแยะคิดขอบทั่วดื้อจิตใจมือคิดมือทำมือจิตเมตตาไหมผู้รักคนกูอยากรวยได้กูรวยกูก็เฮ็ดได้ไม่ได้ บางคนรวยแล้วก็ยังไม่ทำเลยพูดได้การกระทำไม่ได้นะ พ่อก็เลยพิสูจน์วัดใจคนด้วย วัดใจลูกหลานเมื่อทุกผู้ทุกคนนั่งทอรอเฉลียงวัดใจเมื่อ ผู้บ้านใหม่คือกัน วัดจิตวัดใจลูกหลานทุกคนว่าจะคิดจะถามจริงว่ารับปากรับคำกับพ่อแล้วเคยให้คำมันฉันได้ ว่าถือจังไรก็ต้องถือเด้อลูกเด้อ ถ้าไม่ทำมันก็แพ้ภัยตัวเองพูดแล้วไม่ทำกรรมนั้นก็จะสนองไม่ใช่เป็นของล้อเลียน ว่าเป็นของเล่นนะลูกเด้อเพราะฉะนั้นจงพิจารณาก่อนสิเฮ็ดหยังก่อนสิตัดสินใจ วาจาศักดิ์สิทธิ์นะลูกนะ
ครับปู
เฮาเว้าได้เฮาเฮ็ดได้ของใครมาอีกแล้วลูกหึ
ก้องก้อยค่ะปู่
นั่นก็ก่อนมาแล้วบอก ขอถวายองค์ปู่ตาปู่คือพระขาว อีนั่งก็ขอฝากแต่อีพอว่าค่ะมาบ่ได้ตึงขวนเป็นหยังคือตึงขวนมันนอนคอนคือแกล้ง เป็นหยังคือนอนคอนคือแกล้ง เข้าดาวว่าจะดาวอยู่หม่องใดพ่อก็บ่เห็นดาวเลยคือ นางบ่หมดคืนเมื่อคืนยังบ่เห็นดาวเลย
เรียกแขนไม่เลยปู
แหงก็แหงโพดจะน่ารำคาญ
<laughs>
ทึ่งแต่กับของมาคือ
ม่วนหลาย
ว่านะจนน้ำตาไหล ถ้าอ่อนเจ้าของ
ครับปู
เอาคนแบบนั่นกับมือนะเนาะ มือคือพอกระตื้นระเบิดมือคือ แรงว่าขันคือว่ามันอีหยังพอไปยืนชูดาบห้วยห้วยว้ายมันอีหยังนอกว่าค่ะ
ครับปู
ผู้ใดก็มาเต็งเงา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 อีนั่งขายเหี่ยมาให้เปิดจะคือเหี่ยว่า มันคือไปชกมวยอยู่ทางไหนล่ะบ้าน ว่าเอาว่ายืมกับอีนั่งขายเงินเอาแล้วว่าเอาแล้วว่า ถึงได้พ่องกว่าเนาะพ่อกับกำลังรุ่นก็อยู่เสียงระเบิดอ้าวไปพ่อหายหลังอ้วนกูแล้ว
ครับปู
บาดที่ชกบาดที่แท้มาคือดังแข็งแข็ง พักกันเต้นอีหยังกระดอกกระเดือ มันมวนหวานนางคือ
ม่วน เพลงแม่ปูม่วนจ้ะปู
เพลงไม่คู่มวลนะปู
เพลงใหญ่
ไอ้เอียงก็ปลาสัญญาใจบ่นี่แม่นบ่
อันเมื่อคืนไงวะ
ครับปู
พ่อปานนั้นละ
<laughs>
ปานนั้นละปานนั้นละ
ผู้ใดตั้งชื่อเพลงให้คือตั้งชื่อม่วนแต่ปู
โอ้ก็ไม่พูดอย่างนั้นละ ว่ามันธรรมดาได้
ครับ
พูดไรเปิดแล้วว่าเก่งผู้นั้นนะว่าถือเลยได้
ครับปู
มาหรือเพลงดังขึ้นมา ร็อกร็อกร็อกคุณได้ทันหัวว่าค่ะ
ครับ
บ่ว่าคือบ่ว่าอีนางขายเหี่ยเบิ่งขายอีนางขายเหี่ยเก่งได้บ่ ป้าคือเขา เพลงนี้มันเป็นแต่ตึงม่วนใจบ่ พ่อกลับมาฟังดูได้เลย บุญเรามือได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เอา เอามาเป็นจังค่ะเพลงมันร็อกป่านั่นมาเรื่อง
ครับปู
ว่ามันเพลงนักมวย ป้า คือกับชูตาย ก็จะแข็ง ป้า บ่เคยเห็นร่างกายอย่างชัดป่าน ก็คือไง ผู้ใดบ่เคยเห็นก็เห็นเขา ช่างถือบ่กล้านอนของน้ำ มันคือขากูบ่ ว่าช่างถือมานั่งเผาบ่คือ
ครับปู
บ่กล้าเว้าเด้อช่างถืออย่างเมื่อ ปะโถเฮ้ยอีนั่งขายเงินเจอว่ากูว่าถูแล้วกูคงจักแต่มันบ้างม่วนก็หนึ่งว่าข้าง มันพ่อมันพลิกป่านนั้นบ่เอง มันคือคักขึ้นแน่นะเออมั้ง
ครับปู
ชุดผ้าป่าสัญญาใจใช่ไหม
ครับ
ของแม่ครู กับผู้ใดคือวันนี้ใช้แว่นดำมา
ครับปู
ไอ้นึกบ่นะ
ไอ้นิดปู
ไอ้นึกมาคือเงาแข็ง
<laughs>
มันคือบ่ตึงไอ้นึกนะ คือนิดหน่อยว่ะ
ครับ
โอ้คนนี้ก็ร้องเพลงเพราะอยู่นะ
ครับม่วนอยู่ปู
คำว่าเพราะก็คือมวนอยู่
ครับปู
ถามว่าร้องได้กินใจโอเคผ่าน พอดื่มมาเอกนะ
ครับปู
ดื่มมาให้มาประชันเสียงเนาะประชันเสียงร้อง
ครับ
ให้ทำนองที่กินใจลูกร้าน ได้ฟังแล้วถ้าถึงแต่งหัวใจเชียวละเชียวละกูนี่
ครับปู
เดี๋ยวชุด นี่มันคือว่า เสียงแคนแทนใจ
ครับปู
เสียงแคนแทนใจเพลงนี้ดังระเบิดเทิดเทิงเลย ดังระเบิดเรื่อง
ครับปูเสียงแค้นแท่นใจเนาะปู
ดังระเบิดเรื่องเพราะว่าพ่อได้ยินเสียงระเบิดเมื่อคืน
ครับ ครับ
มันก็เลยดังระเบิด
ครับปู่
ครั้งหนึ่งเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
อ้าวชายบุบ้าเพราะเนาะมวนเนาะ
ครับปู่
เดี๋ยวพอถือเติมให้ดอก ลูกร้านผู้ใดได้เอาไปเต้นไปฟังถือเลขเหมือนบ้านเหมือนเมืองมาเริ่ม
ครับปู่
เคยใช้คนมือความสุขถือว่าเป็นบุญอีกแบบนึงแล้วลูกเด้อ
ครับปู่
สร้างความสุขสร้างความบันเทิง ให้กับเอฟซีใช้บุญถือว่าแม่คู่กับเป็นบุญเนาะ
ครับ
คือแต่คนมีความสุข สนุกสนานฟังแล้วกินใจฟังแล้วเรื่องหูมวนในหมกในใจเนาะ
ม่วนครับ ครับตั้ง
แม่จะยืมกับกำลังหัดร้องเลย
ครับปู่
ยืมพ่อขอร้องหลายๆได้แหกปากนะยืม มันบอมวนคือไอ้เงือกยืม
ครับปู่
ไอ้ยืมมือไปกาวเขาปากคือหลังนักร้อง บูปากเอา ข้างเขาปากได้ตูนึงถึงนะยืมเมื่อเช้าไม่เอาปูเขาปาก โคยืมปากโชคยืมปากโชคยืมกินเขากระดองปูว่ายืม
ครับปู่
กินไปชั่วถือแค่ยืม มันเป็นกระย่านแค่ปากนั่นน่ะ วันนี้คือว่างูแรงเขาปากกัดบ่เนาะ อีนั่นก็กอยบ่เนี่ย
ครับปู่
ว่าเลยอีนั่นก็กอยจักนอน ปืนท้าย ต้องถูกทำโทษ เข้าใจไหม ไม่รู้จักเข้าโรงเรียน เป็นหัวหน้าห้องได้ยังไงบอกเคยคือกัน เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ ไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองเลย ทำไมตื่นสายคนอื่นกินได้ทำไมตัวเองกินแล้วมันเพลียขนาดนั้นเหรอ มันลุกไม่ได้ขนาดนั้นเหรอต้องถูกทำโทษนะวันนี้พ่อจะทำโทษ ต้องมาคารวะพ่อเข้าใจโอเคโอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่1ใช่ไหม
ครับปู่
ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ทำไมไม่ทำตัวใหม่ทำไมไม่ตื่นแต่เช้าทำไมตื่นสายแบบนี้ต้องถูกทำโทษ เขาตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า9 นาฬิกา6 โมงเช้า9 นาฬิกาลืม
6 โมงเช้า9 นาฬิกาติปู่
6 โมงเช้า9 นาฬิกา ชวนอือนั่งกอกอย ลุก19 นาฬิกาคุณนะ
นางกองกอยลุก19 นาฬิกาติปู่
ไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องนะต้องลุกใหม่นะ ต้องลุกตั้งแต่6 โมงเช้า9 นาฬิกาถึงจะถูกต้องเข้าใจไหมเนี่ย
ครับปู่
ไม่งั้นจะถูกลงโทษจะเจอไม้เรียวคอยดูนะ จะเจอไม้เรียวหรือว่าเคยพูดเดี๋ยว เดี๋ยวถือว่าได้ถอดแหวนคือป่ะ เดี๋ยวคือได้ปลาหำงาง หำแงเนาะ
ครับปู่
ไม่อือนะ อย่าให้พ่อทำโทษนะ แต่บอกให้ไม่ใช่พูดเล่นนะพูดจริงนะ อือนะก็กอยคือกัน เดี๋ยวมาฉายเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เข้าใจโอเค ทำไมไม่มาคารวะ เข้าใจไหมปากเราได้พอปากว่าคือคนมาเข้าใจไหม ค่ารถเท่าไหร่ ใช้ยืมไปห้ามหรือค่ารถจักบาท แม่งว่ายืม
ครับปู่
บ่ได้เสียหลายแบบนี้ ไปแค่บาทเอื้องกองกอนมาห้อง เสียแค่17 บาทก็มาบ่ได้17 บาทนี่หมายถึง
17 บาทติปู่
มันบ่ได้มากมายอย่างก็คือ 17นะครับจ๊ะ
เข้าใจครับ
แล้วให้สูงนะ สูงไว้ข้างหลังข้างหลังพอเอาไว้มือบาท
<laughs> ครับปู่
ข้างหลัง
ทางหลังติปู่
มันสูงเนาะ
ครับ
อันนี้คือว่าอะไรพ่อวิเชียรถือชูถือหน้าใช่
เชียน ชูชี
จ้าปู่จ้าปู่
ไหม นาย วิเชียรชูถือหน้า
ค่ะเฮ็ดบุญหาพ่อจ้าปู่
ร่วมบุญเนาะ นางแตงโมใช่ไหม
จ้าปู่
ช่างบุญอุทิศส่วนบุญกับกุศลหน่อย
ค่ะ
ให้นายวิเชียรชูถือหน้าให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่นางละอองดาวชูถือหน้าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ผ่านคือผ่านเสียงโดยปู่ตาเนาะ
จ้าปู่
ให้มือผู้นำผ้าเอาไปส่งเขาเด้อ ให้ถึงตีนถึงมือให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลรวมเสียหายกายเสียจาก ผู้อยู่ข้างหลังก็ทำบุญหาเนาะ
ค่ะปู่
ขั้นว่าเคยเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็ได้มารับเอา เฮงเฮงนางแตงโม
จ้าปู่
ปู่จ้า หนูขอพรปีใหม่
ครับค่ะ เอาก็ว่าคือแหบปือเบอร์เดือชูดูว่าบ่แม่นวันเกิดเด้อพอ อันนี้ของอีนางนางน้อยใช่ไหม
จ้ะ
ขอพรจากองค์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่อง อีนางนาคน้อยขอคารวะขอพรจากองค์ปู่ทุกพระองค์พร้อมกับองค์ปู่พญานาคาพญานาคทุกพระองค์ช่วยประทานโชคลาภช่วยประทานพรให้อีนางนาคน้อยสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาถึงที่คาดหวังไว้ในหมกในใจ ขอให้ได้ถึงนั้นให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สาธุสาธุ
ได้แล้ว พ่อรับให้แล้วนะ
สาธุ
เรื่องของใครอีกลูก
หมดแล้วครับ
หมดแล้วอ่ะ
ค่ะ
หมดแล้วบ่ หมดแล้ว มีมนต์กินน้ำมะพร้าว มีมนต์ยืมเอ้ยขอยืมมนต์กินน้ำมะพร้าวจักทึกจักหาแล้วเขายืม
จัก 10จัก5ติปู่
จักทึกจักหาแล้วยืมเอ้ย
ครับปู่
เนาะ คือจักกระยังนิมนต์กินเนาะ
ครับปู่
ขั้นว่าบ่จบว่ากินน้ำมะพร้าวก็ได้ มันเป็นแค่ยังงี้แล้วยืม
ครับ
มือนี่เป็นมือชั้นวันดีวันนี้วันที่1 มกราคม 2566แล้วลืมนะ
ครับปู่
ลูกร้านทุกผู้ทุกคนได้ร่วมบุญร่วมกุศลมากับแม่ครูขอให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคน จงประสบความสำเร็จในคือหน้าที่การงานแล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ลูกร้าน จงประสบโชคชัยรับโชครับทรัพย์เนาะ
ครับปู่
ใช่วันที่16ปะ เอาวันที่16ปะลืม
ครับปู่
โชคชัยวันที่16เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เพราะว่าวันที่1หวยไม่ออกต้องโชคชัยวันที่16แค่นั้นเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
วันที่16จังรับโชครับทรัพย์พร้อมกันเนาะลูกเนาะ
ครับ
วันที่16อย่าลืมนะลูกนะที่ตั้งตารอคอยใช้ปีใหม่คือวันที่16เข้าใจไหมลูก
ครับปู่
นั่นแหละจังรอเนาะ
ครับปู่
รอวันที่16วันเดียวแค่นั้นแหละในเดือนนี้มี16ครั้งเดียวเข้าใจไหม
ครับปู่
มันบ่ออกหลายเครือได้ลืมถึง6มันออก แต่มือมันเรียกออกนั่นแหละ16นั่นแหละเข้าใจวะ
ครับ ครับปู่
เอาแค่นี้แหละนะ ให้ลูกรักมือขบมือรับมือขบมือมันอายุวันนะสุขาภระ รวยรวยเฮงเฮงทุกทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุครับปู่
ค่ะ แตงโมก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะก็เป็นมื้อปีใหม่ค่ะ วันที่1เนาะค่ะ วันที่1 มกราคม 2566เนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางช่วงเช้าๆเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้อง FC เราไปพินิจพิจารณาเอาสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ค่ะ ปู่ให้ไว้ค่ะ เพราะว่ามันหลายรอบเนาะค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะบ่หลายตัวค่ะ ฟังคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะนี่แนวทางมื้อสำหรับเช้านี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับวันที่1 มกราคม 2566ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแล้ว ให้เฮงๆรวยๆค่ะ ให้โชคให้หมานเนาะค่ะ ให้ได้เงินใช้ปีใหม่ค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์เนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ